บอกว่า หืม การแสดงชุดนี้ เตรียมพร้อม เสื้อผ้าหน้าผม ชุดเครื่องประดับเต็มยศครับ สังเกตหน้าแต่ละคนก่อน นี่คือ ให้ชมกันก่อนนะครับ ผมขออนุญาตหลบก่อนดีกว่าเพราะว่ารัศมีมาแรงมาก ทีมตั้มแอนต้อคาบาเร่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่นะ เออ การแสดงชุดนี้นะครับมีชื่อว่ารำอัปสราสราญ นี่คือนางฟ้าทั้งหมดเลยครับขอเสียงปรบมือกับการแสดงด้วย
ខ្ញុំលើកដៃប្រាណមដាក់លើទេសាខ្ញុំលើកដៃប្រាណមដាក់នៅលើកេសាអញ្ជើញគ្រូបាចូលមកជួយកូនផងសូមអញ្ជើញលោកគ្រូបាចូលមកជួយកូនផង អូយមកជួយទាំងស្មាអូយមកជួយទាំងស្មងអូយមកជួយទាំងស្មាមកជួយទាំងស្មងចុះជួយកូនផងស្មាមកខាងប្រាំអង្គចុះមកជួយកូនផងស្មាមកខាងប្រាំអង្គអូយមកជួយទាំងមើលអូយមកជួយទាំងកអូយមកជួយទាំងមើលអូយមកជួយទាំងក ជួយសំលេងអើយល្អជួយកកូនអើយព្រោះជួយសំលេងអើយល្អជួយកកូនអើយព្រោះនើ សូមអញ្ជើញគ្រូទូចចុះមកពីកំពូលភ្នំសូមអញ្ជើញគ្រូទូចចុះមកពីកំពូលភ្នំខ្ញុំសូមអញ្ជើញគ្រូធំចុះមកពីភ្នំប្រាំថ្មសូមអញ្ជើញគ្រូធំចុះមកពីភ្នំប្រាំថ្ម អាយ៉ាអ្នកមៀបងអើយអ្នកមៀខ្លួនល្អបងជីណូសេសអើអើយដើរទៅនៅស្ថានណាអើយទៅស្ថានណាអ្នកមៀបងអើយអ្នកមៀណទូចល្អអ្នកមៀបងអើយអ្នកមៀទូចល្អមិនស្គាល់យ៉ាស្គាល់ក្រអើយធ្វើខ្លួនសាមារូលអើយធ្វើខ្លួនណសាមារូលយ៉ាអ្នកមៀបងអើយអូថាអ្នកមៀណពីលឹងនាងតាំងណអន្ទឹងបងអើយទាំងថ្ងៃណទៀងអើយយប់កែវណបងណបងអើយទៀងថ្ងៃណទៀងអើយយប់អើយយ៉ាក្រែងបងមកដល់បងអើយណមិនមានណណបានឈប់អើយក្រែងបងមកដល់បងអើយមិនមានណបានឈប់ជូនប្រុសបង យមកយប់បងអើយរួបអូននាងមិនឃើញកែវណបងណបងអើយរួបអូននាងមិនឃើញ អ្នកមានបងអើយអានគិតអ្នកមានបងអើយអានគិតទៀងដៃមកគិតណបងអើយកុំយំទៀងដៃមកគិតណបងអើយកុំយំមើលញៀតណពីទៀតមកបងអើយច្រៀងជ្រុំប្របងកុំយំឬបងគិតស្រីណាប្របងកុំយំឬបងគិតស្រីណាអ្នកងាមៀបងអើយអ្នកងាមានស្នេហាបងគិតណាស្រីណាណអ្នកមានត្រាន់ត្រៃបងគិតស្រីណាណអ្នកមានត្រាន់ត្រៃអាយ៉ាផ្កាអើយព្រៀបផ្កាផ្កាអើយព្រៀបផ្កាកែងបានហើយណានៅយួរទៅថ្វាយព្រៀងកាញ់បានហើយណានៅយួរទៅថ្វាយព្រៀងថ្វាយរួចអើយលើដៃសំពីងអើយបងអើយលើដៃសំពីណូយួរទៅថ្វាយព្រាណធ្វើចាត់ខាងអូយល្អយួរទៅថ្វាយព្រាកុំធ្វើចាត់យើងអូយល្អកុំសកលពីបាបងអើយនៅយ៉ាងក្រអេបងអើយពីបាយ៉ាក្រធ្វើចាត់អុយល្អអូនមៀមកចាំថ្លៃធ្វើចាត់អុយអនមៀមកចាំថ្លៃ
สวยงามหยดย้อยมากเลยนะครับ นี่คือการแสดง จากทีมงานตั้มแอนต้อคาบาเร่นะครับรำอับเดี๋ยวนะฮะ อับอับอะไรเนี่ย อับสราสรานนะครับช่วงนี้ฝนมันตกไงน้ำมันท่วมมันก็เลยอับไปหน่อยนะครับนางรำนะครับรำอับสราสรานั่นเองถ่ายรูปได้นะครับ แต่ต้องขออนุญาตนิดนึงถ้าไม่ติดเนี่ย ต้องต้องขออนุญาตถ้าถ่ายรูปไม่ติดเป็นเพราะว่าของมันแรงจริง ของมันแรงจริงพี่หมอ ต้องจุดธูปก่อน นะฮะชุดนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นางอัปสรที่ขึ้นไปเดินอยู่บนโต๊ะจีนเนี่ย เคยตกเวทีที่วัดบ้านจันทร์มาแล้วใช่ไหมครับ ใช่ ยอมรับมาด้วย เป็นตอนนั้นก็เป็นนางฟ้าเหมือนกัน ใช่ไหมอาจารย์ต้อมนี่เองนะครับ เห็นไหมฮะ เนาะเป็นนางบุษบาอ๋อตอนนั้นเป็นนางบุษบาแล้วทีนี้กำลังจะขึ้นไปบนเวที นะ เป็นแฟนเก่าอ๋อเป็นเป็นแฟนเก่าของพระอะไรนะฮะ อินหนาวอ่าแล้วทีนี้โปรยดอกไม้เสร็จกำลังจะขึ้นเวทีตกเวทีที่วัดบ้านจันทร์นะครับ แต่วันนี้มาได้สวยงามไม่มีผิดพลาดเลยนะครับสวยงามหยดย้อยเยิ้มจริงๆเลยนะครับ นะฮะสวยจริงๆ อ่ายิ่งออกไปครับเดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาต ถ่าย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 รูปเสร็จเรียบร้อยแล้วครูตั้มครับครูตั้มคนไหนครับอุ้ยตัวแม่เลย เชิญทางนี้ครับแล้วครูต้อล่ะครับ อ่าขอเชิญด้วยครับอ่าสวยทั้งคู่เลยนะครับสวัสดีครับต้องต้องสัมภาษณ์เป็นภาษาเขมรบังปรอนประอึมปริอะไรกลึ พูดไทยได้ไหมครับ Can you speak Thai?
ได้เลยค่ะ
พูดไทยได้ด้วย พูดภาษาคนได้ไหมครับ
พูดได้ทุกวันค่ะ แล้วพี่พูดภาษาอะไรกันหนู
พูดภาษาเอ่อเขาเรียกว่าภาษาหนุ่มกรุงเทพครับ
ไปเลย กลับกรุงเทพนะ
<laughs> กลับกรุงเทพไปเลยน้ำท่วมอย่านะเออจะหนีมาอยู่ด่านขุนทดอยู่แล้วนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีครับ อ่าทำไมไม่ก้มหัวเนาะหยิ่งอ่ะ ก้มได้ไหมครับ
ไม่เคยก้มหัวให้ใครค่ะ
โอ้ หันแต่หลังให้แล้วสิ โอ้ไม่เคยก้มหัวพอหันไม่ก้มหัวนะแต่หันหลังให้เลยนี่ ไอ้ครับเดี๋ยวสอบถามหน่อยว่าการแสดงชุดนี้มีการเตรียมความพร้อมยังไงแล้วก็มีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับ
เอาพอดีนะคะ ซึ่งชาวโคราชเรานะคะเป็นชาวอีสานก็จริงนะคะ แต่เป็นอีสานตอนล่างหรือเขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่า จะได้รับวัฒนธรรมมาจากทางเขมรนะคะ ซึ่ง เราก็จะนำมาผสมผสานกันนะคะ และการฝึกซ้อมนะคะก็คือ เราเนี่ยได้นัดศิษย์เก่า ที่ โรงเรียนมัธยมด่านขุนทดนะคะมาฝึกซ้อมเพราะว่า ได้จบการศึกษาจากที่นี่แล้วก็ไปเรียนในที่ต่างๆ แล้วกลับมาช่วย ทำบุญที่วัดบ้านเราค่ะ
ก็ถือว่าใจบุญนะครับอีกหนึ่งท่านอยากจะบอกอะไรกับพี่น้องชาวด่านขุนทดบ้างครับ
กระเทยไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ หนูก็เป็นลูกศิษย์มัธยมด่านแล้วก็เป็นลูกหลานชาวด่านขุนทดนะคะ ก็อยากจะ ฝากกับ พ่อแม่พี่น้องชาวด่านขุนทดทุกคนแล้วก็เยาวชนทั้งหลายนะคะ ขอให้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทยต่อไปนะคะ เพื่อที่จะสืบทอดให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะแล้วก็ยกตัวอย่างอย่างวันนี้เราได้นำเสนอการแสดงนะคะ อัปสราสราญค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงนะคะ จากทีมงานของเราค่ะตั้มแอนต้อคาบาเร่ค่ะ ยังไงก็ขอฝากนะคะตั้มแอนต้อคาบาเร่และก็ทีมงานทุกคนนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องชาวด่านขุนทดทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ติดต่อการแสดงได้นะครับนะถ้าถ้าถ้าสนใจนี่สามารถติดต่อแสดงได้ไหมครับ
ยินดีค่ะ
ติดต่อยังไงครับ
ศูนย์สี่สี่อ่ะ
<laughs> ถ้าติดต่อหลังเวทีเลยครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับ สวยมากสวย